ไปนะ
Speech จับใจอีกแล้วค่ะวันนี้
เริ่ม
อะไรเหรอ
ล่าสุดบนเวที
ค่ะขออีกครั้งค่ะ
<laughs> ขออีกครั้งได้ไหมคะ
เริ่ม
ลืมอ่ะพูดว่าอะไรนะ
ชีวิตใหม่ไม่ต้องหัน
คนใหม่อะไรนะ
ชีวิตใหม่ไม่ต้อง
หลัง
ชีวิตหันหลังชีวิตใหม่
อะไรนะ
หันหลังไม่ได้ก็ต้องไปข้างหน้าให้มันสุดค่
เอ้ย
อ่
ะ
เออ
าตอนนี้ก็เลยไปขนาดไหนแล้วไปไกลขนาดไหนแล้วคะจากชีวิตเดิม
ไปค่ะ ก็ได้ทำอะไรใหม่ๆอย่างเช่นโปรเจกต์วันนี้ที่มาทำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบว่ามีโอกาสได้ทำเปิดรับทุกโอกาสในชีวิตค่ะ
ลองอะไรใหม่ๆเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้เนี่ยวันนี้อย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือซิทคอมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโอกาสใหม่ๆที่จะได้ร่วมทำ Girl Love ก็เป็นแบบโอกาสใหม่ๆก็โอกาสใหม่ๆอันอื่นที่จะมาในชีวิตก็มาได้เลย
<laughs> ก็คือพร้อมรับ
หมายถึงอะไร
<laughs> เรามาได้เลยค่ะ
คะ หมายถึงอะไรคะ
หมายถึงอะไร
เรามาได้เลยค่ะ
อาทิเช่นสิอาทิเช่น
<laughs> ทุกอย่างค่ะทุกอย่าง
เออ เออ
ตื่นเต้นกับทุกโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาค่ะ
พี่ตะกี้พี่ปอนบอกให้ถามไปทุกเรื่อง
ทำได้ <laughs> ค่ะลองถามดู
<laughs> จริงเหรอ เออ
ว่าไงคะ
เอาเรื่องซีรีส์นี้ก่อนอีกนิดนึงก็ได้ว่าเราเตรียมตัวยังไงเอ่ยเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นรูปแบบหนึ่งรูปแบบใหม่สำหรับโยเกิร์ตเลยใช่ไหมคะ
เออ
เตรียมตัวยังไงหรอโยว่าโยเตรียมเปิดใจละกันอย่างที่บอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำสำหรับตัวเองสำหรับนักแสดงในฐานะนักแสดงเนี่ยก็เปิดใจรับไม่ปิดกั้นคือถ้ามันจะมีกำแพงเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นใหม่ได้ยากอันนี้ก็เปิดใจเต็มที่เขาให้ไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมก็ไปพร้อมค่ะ
งาน เพราะว่าอย่างบนเวทีคุณปองก็บอกว่าคนที่จะมาเล่นน่ะก็แบบต้องเปิดใจเรื่องการรักเพศเดียวกันอะไรแบบเนี้ยตัวเราอะค่ะ โยเกิร์ตลง
ไม่ ได้ปิดกั้นเรื่องเพศเดียวกันเลยเพราะอย่างเวลาทำงานอย่างเงี้ยก็เจอพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่รักเพศเดียวกันซึ่งเราก็ไม่ได้ติดไม่ได้ติดไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
แล้วเคมีข้างบนตะเกียกับกระแตมันมีความแบบว่า
ก็แบบ เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงอะ
spark กันหน่อยไหม
คือโยไม่เห็นไงคือโยไม่ได้เห็นตัวเองบนเวทีก็ไม่รู้ว่าเป็นไงแต่ว่าเห็นกระแตต่อหน้า
เออ
ก็รู้สึกว่าแบบ มันก็ไปได้เนาะ
เห็นว่าเราแบบว่าพยายามแบบ skinship ใดๆแล้วก็แต่เขาหลบสุดๆหลบสู้ตายเหมือนกันอันนี้เห็นไหม
เมื่อกี้เห็นตอนที่พี่ถ่ายอะรู้สึกว่าเอ้ยแบบเขาไม่ยอมสู้สายตา
เออ อาการมันออก
อาการมันออกที่เขาพูดว่าแบบเอ้ยเขาชอบมองผู้หญิงสวยๆอะไรเงี้ยเราก็
เออ
เอ๊ยยังไง
ซึ่งเราก็สวยไง
หรือว่าใช่
เออ
เขาชมเราสวยตลอดเราเขินบ้างหรือเปล่าคะโย
เขินค่ะเขินก็หรือว่าคุณกระแตเขาคิดจริง <laughs>
เออ แล้วกับ partner คนนี้เตรียมตัวกันยังไงบ้างต้องมี
อะไรนะคะ
เวิร์กช็อปกันไหมหรือว่า ice break กันยังไงบ้าง
เดี๋ยวมีค่ะเดี๋ยวมีเวิร์กช็อปแน่นอนจริงๆอ่ะ เอาจริงๆนะเพิ่งจะรู้รายละเอียดกับซีรีส์ที่เป็น Girl Love เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เอง
เออ
ก้าวต่อไปเวิร์กช็อปเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเลยแต่ว่าเพิ่งเรียกว่าเพิ่งรู้จริงๆแต่ว่ามีแน่นอนต้องมีเวิร์กช็อปอะไรแน่นอน
เราเห็นบทหรือยังคะได้อ่านบทหรือยัง
พี่ปอนเล่าให้ฟังค่ะคร่าวๆซึ่งโย ว่ามันน่าสนใจพูด girl love อะไรเงี้ยมันอาจจะกว้างไปแต่เมื่อกี้พี่ปอนเล่า detail ให้ฟังอ่ะเอ้ยมันน่าสนใจมันดูมีความเป็นแบบ โจรกรรมแบบฮอลลีวูดเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆค่ายเนี้ย Be On Cloud love scene เขาทำถึงสุดๆเตรียมตัวเตรียมใจยังไง
เตรียมตัวเตรียมใจยังไงคะ
ไม่ติดเลย
<laughs>
ทำให้ถึงนะคะ
โอ้ แล้วคู่เราเขาจะกล้าสู้ขนาดมองตาเขายังไม่กล้ามองเลย
เออสู้มาเขายังไม่กล้าสู้กลับเลย
ต้องถามกระแต ต้องถามกระแตก็อย่างที่พูดไปบนเวทีที่นี่เขาทำถึง
เออ เออ
พร้อมค่ะทำให้ถึงนะคะ
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมล่ะ
<laughs> บอกใคร
ถ้าต้องเข้าถ้า
ถ้าต้อง
บอก
ต้องเข้า
เข้า
กระแตบอกกระแตเหรอ
ซีนนั้น เออ
บอกกระแตเหรอ <laughs> เตรียมตัวนะคะกระแต
<laughs> เออ
แสดงว่าเราไม่ได้มี limit เรื่อง love scene ใช่ไหมคะ
อะไรนะไม่ติดไม่ติดเลยค่ะเปิดใจมากๆไม่มีอะไรให้ติดแล้วค่ะ
เออ เลิศ
รุ่นนี้คือไม่มีอะไรให้ติดแล้วใช่ไหม
<laughs>
เราลุ้นกับ feedback ที่จะตามมาไงบ้างเพราะหลายๆคู่ก็แจ้งเกิดเหมือนกันเลยนะกับ Girl Love อ่ะ
กับ Girl Love อ่ะ
ตื่นเต้นละกันตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นตั้งแต่วันนี้ที่ประกาศว่าแบบเป็น part of the Be On Cloud แล้วก็ โยว่ามันน่าจะมีอะไรอีกหลายๆอย่างให้ตื่นเต้นไม่ใช่แค่ตัว Girl Love ตัวซิทคอมที่โยรู้สึกว่าโยตื่นเต้นกับการที่จะได้รับบทนั้นตื่นเต้นที่เมื่อไหร่โปรเจกต์นี้จะเริ่มเมื่อไหร่จะไป on air ที่ไหนบทบาทมันจะเป็นยังไงอ่ะรู้สึก วันนี้ตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างที่โปรเจกต์ที่ได้ประกาศออกไปค่ะ
อ่ะก็รอดูแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไงคะ
ชีวิตใหม่ที่สดใส
ชีวิตใหม่ที่สดใส
ดีค่ะดีค่ะดีอย่างที่เคยพูดไปหลายๆครั้ง ค่อยๆก้าว
อืม
ค่อยๆก้าวแต่ว่าอยากก้าวด้วยความมั่นคงตอนนี้เราก็ happy กับการทำงาน happy กับเพื่อน happy ได้อยู่กับหมาอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามรับแต่พลังบวกๆเข้ามาหาตัวเอง
ก้าวเนี้ยมันพ้น100%หรือยัง
ผลอะไรคะ
พ้นจาก
พ้นจาก
คน
สิ่งเดิมๆ
ก้าวที่ผ่านมา
สิ่งเดิมๆสิ่งเก่า
พ้นจาก สิ่งที่ผ่านมามันพ้น 100% หรือยัง
เอาอย่างนี้โยว่าพูดไปก็เดี๋ยวแบบอาจจะพูดแบบเป็นแค่คำพูดรอดูละกัน
เออ
ต้องรอดูต้องรอดูการกระทำว่า
อ่า
ที่การกระทำทุกวันนี้มันก้าวพ้นหรือยังอาจจะมีแบบ
อ่า
next episode ให้รอติดตามรอดูแล้วกันไม่อยากพูดเยอะ
แต่ชัดเจนเป็นก้าวที่ไม่ถอย
เฮ้ย อ่า เอาเอายังไง
ยังไง ชัดเจนไหมชัดเจนไหม
ไม่นะคะคำพูดตลกตลกแต่อย่าคิดไว้หรอ
อ๋อ อ๋อ
ก็ตอนนี้ก็รู้จักแต่ก้าวไปข้างหน้าค่ะ
เออ
ๆ
ตั้งแสดงว่าตั้งแต่โสดนี่เนื้อหอมใช่ไหมคะ
เออ
หอมเหรอ หอม
ยังไงล่ะ
หอมไหมล่ะ
ไหมอ่ะ
เออหอมไหมล่ะ
หอมไหม
หอมไหมล่ะ
หอมไหมก็ไม่หอมนะหอมแต่กับเพื่อน
เออ โอ้
ยังไม่มีใครมาดูแลเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีจริงๆอยู่แต่กับเพื่อน enjoy อยู่กับเพื่อนหอมแต่กับเพื่อน
เออ
ตอนเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เพื่อนยังเหนื่อยยังไงกับการ take care ดูแลปัจจุบันเพื่อนก็ยังเหนื่อยอยู่ ยังต้องผลัดกันมา take care ดูแลกินข้าวตอนเย็นเป็นเพื่อนอยู่แต่ว่าถามว่าตัวเรา ไหมตัวเรา happy มากๆที่มีโอกาสได้กลับมาโสดอีกครั้งได้ enjoy ชีวิตโสดแบบสุดๆก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบนี้ก็ enjoy ชีวิตโสดให้มันเต็มที่เพราะว่าถ้าไม่โสดครั้งต่อไปก็จะไม่โสดนานแล้วนะ
อืม ว้า
ก็จะไม่โสดไปเรื่อยๆแล้วนะ
ตอนนี้แต่ว่ายังแบบ
หนุ่มๆมาจีบจนไลน์จะพังจริงหรือเปล่า เอ้ยพูดเล่นวันนั้นที่ไปออกรายการใช่ไหมคะพูดเล่นพูดเล่นค่ะ พูดเล่นพูดตลกตลกแต่ว่า เคยพูดไว้ว่าถ้าสมมติแบบอยากจะคบหาหรือคบใครเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากมองระยะสั้นเราก็อยากจะมองระยะยาวๆเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้รีบร้อนเลยเอาให้ช้าแต่ชัวร์ดีกว่า
ตอนนี้เอาจริงๆมีคนเข้ามาแต่เราไม่เลือกเองหรือเปล่า
ไม่มี
อุ้ย
ไม่มีไม่มีจริงๆค่ะอยู่แต่กับเพื่อนๆเปิดใจนะเปิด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 มากๆ
แสดงว่าเราไม่เปิดใจใช่ไหม
แต่ไม่เลือก
<laughs> แต่ไม่เลือก
แต่ไม่มีหรือไม่เลือก
เปิดมากๆไม่มีค่ะอยู่แต่กับเพื่อน
หรือว่ากำแพงเราหนาไปปะ
<laughs>
กำแพงเพื่อนอะเหรอคะ กำแพงเพื่อนก็หนาอยู่
เออแต่เพื่อนเขาก็อยากให้เราผลักดันเราอยู่นะ
เพื่อนเพื่อนอยากให้มีเพื่อนอยากผลักดันแต่ว่าเพื่อนก็ต้องแน่ใจว่าสิ่งที่แนะนำสิ่งที่อะไรมันจะเป็นสิ่งที่ดีกับเราจริง
เออ อ๋อดีจริงไหมนี่เหรอ
หรือว่าต้องผ่านมาทางเพื่อนคะโย
ๆเป็นสิ่งที่ดีกับเรา ฮะ
หรือว่าต้องผ่านมาทางเพื่อนอย่างเดียวเลย
ไม่รู้สิแต่เพื่อนอย่างที่บอกว่าเป็นคนเพื่อนเยอะแล้ว เพื่อนก็อาสาที่จะเป็นแบบสกรีนให้แบบหลายชั้นมากหลายๆท่านก็พยายามที่จะแบบว่าต้องผ่านชั้นต้องผ่านชั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีอะไรที่เพื่อนบอกว่าห้ามคนเนี้ยแบบเนี้ยไม่เอามีไหมโยพูดสิ
ฮะ
เนี่ยคนเนี้ยไม่ได้แน่นอนไม่ต้องมาจีบฉันอย่างเงี้ย
เพื่อนแค่พูดว่าอย่าเดินกลับ
ว้า
อย่าเลยครับ
อย่าเลยนะ
จบค่ะจบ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 
อย่าเลยนะ
อย่าเดินกลับ
อย่าเดินกลับ
อ๋อ
เพื่อนขอแค่นี้
เออ หรือว่าเพื่อนรู้ว่าเรา
เพื่อนพูดแค่สั้นๆ
เออ
อ๋
โอเ
อ่ะ
อ
ค
เราฝากไข่ล่ะคุณ
เพื่อนบ้านโอเค
ฝากไข่ฝาก
ได้
ฝากไข่
ไข่
อ๋อเรื่อง
อ๋อ
โอ้
ฝาก
โอเค
มันเป็นข่าวอีกหนึ่งข่าวดี
ไข่
ล่าสุดเลยแล้วล่าสุดๆเลยเพิ่งไปเก็บมาเมื่อเช้าค่ะ
นะแม่
ได้เยอะไหมคะ
เก็บมาเมื่อเช้าเลยวางยาสลบ
ได้เยอะไหมคะ
ก็10กว่าเดี๋ยวรอคุณหมอแจ้งอีกทีว่าสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็เป็นตัวเลขที่ทั้งโยแล้วก็คุณหมอ happy ค่ะ
อุ้ยวางแผนแบบว่าใดๆมันก็ต้องหาคน
มาแล้วแหละมาแล้วแหละ
มาแล้วแหละจริงๆมันร่วมใช้แล้วแหละ
ฝาก ฝากเฉยๆมันไม่ได้อะโย ฝากเฉยๆมันไม่ได้เหรอลูก มันไม่ได้แล้วไง
นี่เมื่อเช้าเขาให้ติ๊กนะว่าถ้าสมมติไข่อ่ะไม่ได้ถูกเอามาใช้เนี่ยจะให้ทำอะไรให้ทำอะไรก็ติ๊ก
เออ
choice ไปเรียบร้อยแล้วว่าถ้าสมมติไม่ได้ใช้เนี่ยให้เอาไปทำอะไรแต่ว่าทางนี้ทางนั้นอยากใช้ค่ะ
เออ
ตั้งใจเก็บไว้สักกี่ใบดีคะที่เราตั้งเอาไว้ค่ะโย
น่าจะได้10นะอันนี้คิดเองว่าน่าจะได้10แต่ว่าทางนี้ทางนั้นรอผลรอผลจากคุณหมอแล้วก็เก็บไว้ยาวๆ10 ปีเลยนะคะ
โอ้ยเจ็บเลยเหรอ
นานขนาดนั้นเลยเหรอ
10 ปีใช่
มันต้องรีบใช้หรือเปล่า
เร็วๆนี้ก็ดีนะ
ช้าๆแต่ชัวร์ดีกว่า
อ๋อ
แต่ถ้าได้มาก็ใช้เลยเนาะ
ใช้เลย
ก็เดี๋ยวเลือกก่อนนะว่าอยากได้ไข่ไหม
ว้าเรื่อง
เลือกก่อนว่าใช้ตัวไหน
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตแป๊บนึงจ้า